รายการกฤษนะทัวร์ยกล้อร่วมส่งเสริมวัดดังขลังดีมีอารยสถาปัตย์มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นที่จอดรถทางลาดราวจับและห้องสุขาอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายตามกติกาสากลขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไป ไปกันที่วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ โดยการนำของท่านพระครูสิริศีลสังวร หรือท่านครูบาน้อย เตชะปัญโญ เจ้าอาวาส ที่ได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาวัดศรีดอนมูล ให้มีอารยสถาปัตย์มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี แต่ก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้ญาติโยมผู้สูงวัย ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ หรือผู้ที่ใช้รถเข็น สามารถมาทำบุญไหว้พระและปฏิบัติธรรมที่วัดศรีดอนมูลได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมซึ่งล่าสุดทางวัดศรีดอนมูลกำลังสร้างมหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนามูลค่าหลายร้อยล้านบาทโดยจัดให้มีทางลาดโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้ามหาวิหารและมีทางลาดเชื่อมโยงไปแทบทั่วทุกจุดภายในบริเวณวัดอีกทั้งยังได้มีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ร่วมสร้างห้องสุขาอารยสถาปัตย์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆถวายให้แก่วัดศรีดอนมูลเพื่อให้เป็นต้นแบบการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในศาสนสถานที่วัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีลูกศิษย์ลูกหา ครูบาน้อย เตชะปัญโญ แห่งวัดศรีดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาพร้อมจิตพร้อมใจมารวมพลังสร้างสรรค์บุญบารมีร่วมกับครูบาน้อยอีกครั้งหนึ่งผมวันนี้ในนามประธานมูลที่อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลก็มาร่วมอนุโมทนาบุญสะสมบุญบารมีกันไปด้วยกันไปเรื่อยๆเพราะว่าบุญบารมีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างทำเพื่อจะมีความสุขความสบายใจแล้วก็ได้เห็นเนี่ยครูบาได้นำเงินจากการร่วมบุญจากทั่วทุกสถานที่เนี่ยมาสร้างทำให้เราเห็นเลยอย่างนี้ก็เป็นมหาวิหารบุญบารมีที่มีอารยสถาปัตย์ไม่ทิ้งผู้สูงอายุคนพิการไม่ทิ้งมนุษย์ล้อไม่ลืมนะครูบาอ่า
ได้ได้ ไม่ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเพื่อให้เป็นการ มาคล้องจองถูกต้อง ที่อาจารย์ Krisana Lalai พร้อมคณะได้มาเยี่ยมเยียนเป็นระยะระยะให้ คติหลักการวิชาการได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ เพื่อนใช้ล้อล้อเข็นหรือว่ารถเข็นหรือว่าเป็นทางทำเป็นทางลาดเพื่อจะได้เป็นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันทุกระดับชั้นตามปานกลางที่สูงสุดเพื่อจะได้ มีความสุขกายสุขใจสุขจิตเจริญกายเจริญใจเจริญจิตทั่วถึงถึงทั่วมาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาของใหญ่ของโตก็เกิดจากของนิดนิดน้อยๆของสวยงามเกิดจากความไม่สวยไม่งามมาก่อนของเจริญรุ่งเรืองเกิดจากความไม่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนด้วยความวิริเยวิริเยนะทุกขมะเจติบุคคลเราล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความเพียรมีที่ไหนความสำเร็จก็เกิดณขึ้นณที่นั่นเมื่ออาจารย์ได้ มีหลักการมีวิชาการมีปฏิบัติการมีเหตุมีผลแล้วก็มาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาทำเพื่อทั่วทั่วไม่ยึดไม่ติดไม่หลงไม่เมาบอกเถอะใครใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไรแต่ถ้าขึ้นมาเชียงใหม่ ก็มาใช้ได้เลยที่เราทำไว้เราไม่ยึดไม่ติดไม่หลงและไม่เมา ที่สุดนี้ขอให้อาจารย์ Krisana Lalai ผู้เป็นประธานใหญ่ อริยสถาปัตย์พร้อมทั้งคณะจงพ้นจากภัยไกลจากทุกข์พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงถึงพร้อมมาด้วยอายุวัตโก จงมีอายุมั่นขวัญยืนยาวธนวัตโกมีคู่ของพระมักอูทุกสิ่งโอฬารสิริวัตโกมีสิริแปดประการครบถ้วนจงโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดกาลสัพพีนิโยบัสตุสัพพะโกวินาศสันโตมเตวตนดโยคีไกโกหวะปิวาทนสิริสนิจัง วุฒาเจโนจตาโลธมาตติโยโนสุขังพลัง
สาธุ